อย่าแม่ แม่จะรีบขับไปทำไม ปลายฝนมันเพิ่งท้องแค่3 เดือนเอง
ก็เผื่อๆไว้ แม่กลัวว่า จะไม่มีโอกาสได้อยู่เห็นหน้าหลาน
แม่ ทำไมแม่พูดอย่างเงี้ย
แม่รู้นะว่าโรคหัวใจเนี่ยมันมีแต่ทรงกับทรุด
ไม่หรอกแม่ หมอก็บอกแม่แล้วไงว่าให้แม่ทำใจให้สบาย รับรองอยู่ได้เป็นร้อยปี
จะสบายได้ยังไงอะลูก บ้านเรามีแต่เรื่อง
ช่างมันเถอะแม่ แม่อยู่เฉยๆเถอะเดี๋ยวปาจัดการเอง
ปา แม่อยากพูด
แม่อยากพูดอะไรอยากระบายอะไรให้ปาฟังระบายมาเลยจ้ะแม่จะได้สบายใจ
คือ แม่อยากพูดกับหมอนิน นะปาช่วยต่อโทรศัพท์ให้แม่หน่อยเถอะแม่อยากจะรู้ว่าแม่น่ะจะมีชีวิตอยู่ได้อีกกี่เดือนกี่ปีกันแน่
แม่ แล้วทำไมต้องเป็นไอ้หมอโรคประสาทนี้ด้วยอ่ะ อย่างเงี้ยปาก็บอกแม่ได้ ว่าแม่จะต้องอยู่รอดเป็นแม่บังเกิดเกล้าให้ปาไปอีกนานไม่ต้องกลัวหรอก
โอ้ปาต่อโทรศัพท์หน่อยเถอะนะลูกนะแม่อยากพูด
ไม่
ปา ปา
ไม่
ปา ปาลูก
นี่ ไอ้หมอแก ตามมาหลอกหลอนจนได้น่ารำคาญจริง ไอ้ผู้ชายอย่างคุณเนี่ยนะแค่หางตาฉันยังไม่อยากจะแลเลยกระเทยก็ไม่ใช่ เก๋เปล่าก็ไม่รู้
ถ้างั้นผมว่าคุณต้องคอยดูให้ดีแล้วล่ะ
แล้วเจอกันที่นั่นนะคะดิฉันติดต่อนายหน้าไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แล้วอย่าลืมเอาคนสำคัญไปด้วยนะคะคุณหญิง
รับรองค่ะงานเนี้ยวิลานีต้องไปกับดิฉันแน่ ยังไงเจอกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่จ๋า
ครับแม่
ขับรถให้แม่หน่อยสิลูก
อ้าวคนขับรถก็อยู่นี่ครับ
ก็คุณพ่อไอ้คนรถเอารถไปไหนก็ไม่รู้อะนะ ช่วยแม่หน่อยนะลูกนะ แม่โทรลางานให้ลูกแล้วล่ะ
แม่
ช่วยแม่หน่อยนะ กุญแจ ช่วยแม่หน่อยนะ
คุณแม่ขา คุณแม่จะมาดูที่ดินผืนนี้อีกทำไมอะคะทำไมคุณแม่ไม่ไปดูผืนที่พี่นิเขาหาไว้ให้สร้างโรงแรมล่ะคะ
พี่ชายเราน่ะเขาธุระเยอะลูกมาดูที่ผืนนี้ดีแล้วเผื่อจะต้องเกรดต้องถม จะได้เตรียมการได้ทัน
ทันอะไรคะ
หนูปาจ๋าหนูว่าที่อันนี้ต้องถมอีกเยอะไหมเนี่ย
ก็พอสมควรนะคะถ้าเกิดจะสร้างบ้าน
ไม่ได้สร้างบ้านเราจะหนู จะสร้างเรือนหอน่ะ
คุณแม่คะ
แม่ เมื่อกี้แม่ว่าอะไรนะครับแม่ช่วยอธิบายหน่อยสิครับ
นี่คุณสองคนจะแต่งงานกันเหรอคะ
เข้าใจถูกแล้วจ้ะหนู เรานะอยากให้ลูกสองคนน่ะมีความสุขจ้ะ
งั้นคงเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วหนูขอตัวก่อนค่ะ
ลูกสองคนน่ะก็รู้จักมักคุ้นกันดีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ
ไม่มีปัญหาแน่ครับแม่ เพราะว่ามันจะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นแหละครับ
ใช่แล้วค่ะ เราสองคนยังไม่สนิทกันมากพอที่จะ แต่งงานกันได้เลยนะคะ
แต่ลูกวิอายุลูกน่ะก็สมควรจะมีครอบครัวแล้วนะลูก
ยังหรอกค่ะ วิยังไม่พร้อมค่ะคุณแม่
ผมก็ยังไม่พร้อมครับ
แล้วเมื่อไหร่จะพร้อมนะลูก
ไม่มีกำหนดค่ะ
แม่ครับผมว่าเราอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้กันเลยนะครับ ที่ดินแถวนี้ก็ยังไม่ต้องดูหรอกครับแม่
นั่นน่ะสิคะ วีว่าเรากลับกันนะคะวีมีงานต้องทำนะคะคุณแม่ เดี๋ยววีขอตัวไปตามคุณปาก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรครับคุณวิเดี๋ยวผมไปตามเองครับ
คุณหญิง
คุณปารวีครับเรากลับกันนะครับ
น่าสงสารคุณวินะ ที่ต้องร่วมหอลงโลงกับคุณนะ
เขาเรียกว่าลงโรงคุณไม่ใช่ลงโลงภาษาไทยเนี่ยรอเรือรอลิงนะพูดให้มันชัดหน่อย
ลงโลงอ่ะชัดเจนแล้วก็เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับคุณ
แล้วคุณไม่คิดที่จะร่วมหอกับใครบ้างเหรอ
สมัยนี้ไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายแล้ว ฉันเองก็ดูแลตัวฉันเองได้ ถามทำไม
ผมแค่อยากรู้เท่านั้นแหละ ก็พักนี้เห็นคุณกิ๊กอยู่กับคุณนี้อยู่บ่อยๆ
เราก็แค่เป็นเพื่อนกัน เจอกันไม่กี่ครั้ง
ผมกับคุณวิก็เป็นแค่เพื่อนกันก็เจอกันไม่กี่ครั้ง
เรื่องของคุณ ฉันไม่เกี่ยว
ถ้างั้นการที่เรามาเจอกันอยู่บ่อยๆเงี้ยก็เข้าขั้นเป็นกิ๊กกันได้แล้วดิ ใช่ไหม
นี่กลับไปโรงพยาบาลนะแล้วก็ไปเอาฟาร์มาลีนล้างปากซะบ้าง พูดจาไม่ให้เข้าหูคน
คุณป้า หน้าแดงเชียวค่ะแดดร้อนเหรอคะ
เอาค่ะ คุณหญิงไม่มีอะไรแล้วนะคะงั้นปากลับก่อนจ้ะจ้ะ
ดีจ้ะ
นี่คุณอย่าลืมไปซื้อฟอร์มาลีนมาให้ผมล้างปากด้วยนะ
จะไปจะมายังก็จรวด
ผู้หญิงสมัยใหม่ก็อย่างเงี้ยครับแม่ออกจะพรูจะปราดครับ
แต่แม่ไม่ชอบอ่ะ แม่ชอบผู้หญิงที่เป็นกุลสตรีอ่อนหวาน อย่างหนูวินี่ไงจ๊ะ
ผู้หญิงสมัยใหม่อ่ะต้องคล่องแคล่วว่องไวค่ะคุณป้า
แต่ลูกวิของแม่ก็คล่องแคล่ว จริงไหมจ้าหมอนิน
ครับ
มันไม่เหมือนกันหรอกค่ะ จริงไหมคะ
จริงครับ
อ้าว ทำไมกลับเร็วนะกันลูกตกลงกันไม่เรียบร้อยเหรอ
ไม่รู้เขา จะว่ายังไงก็ช่าง
ตา เป็นอะไรอ่ะดูใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวซะเลย
ใจปาก็อยู่กับปา แล้วแม่ล่ะ กินข้าวกินยารักษาหัวใจยัง
ข้าวน่ะกินแล้วแต่ยายังไม่ได้กิน
แล้วทำไมไม่กินล่ะ
ก็ยาหมด
แล้วทำไมไม่โทรหาปาจะได้เอามาให้
แม่จะโทรได้ยังไงล่ะจ๊ะในเมื่อลูกอ่ะถอดโทรศัพท์เอาไปเก็บหมดแล้วทุกเครื่องอ่ะ
ปาผิดเองปาขอโทษ
แม่จะยกโทษให้ก็ได้ แต่ว่าปาต้องโทรศัพท์บอกให้หมอนินเอายามาให้แม่
แล้วทำไมต้องเป็นไอ้หมอนั่นมาที่บ้าน ไม่เอาหรอกปารังเกียจ
อ้าวแล้วยาแม่ล่ะ
เหตุนั้น